ที่หม้องนี้ตะกี้มันเป็นหม้องคลองน้ำนะพี่น้อง เขาเจ้ามาถมถมดินใส่ใหม่ ถมดินใส่ใหม่ตัดหญ้า เลยแบบว่า เขียวงาม
Come on.
คลองข้างต้นแอปเปิลตะกี้เก็บยากยาก ทางย่าง
Yummy! I like blackberry, Mom.
อืม ย่างไกลอยู่เด้พี่น้องหลายโลอยู่เด่นพาเพิ่นย่าง มันก็ย่าง นำ วิว แดดดีเบิ่งท้องฟ้า สวยงาม สวยงาม อันนั้นทางหม้องกี่ย่างมาเด้อพี่น้อง ทาง บ้านเขา แถวตุกี้อยู่สินอกเมืองเนี่ยนะ ทุ่ง ทุ่งนา สิว่าทุ่งนาล่ะ ทุ่งหญ้า
Mommy, I
เขาปลูกหญ้าให้งัวกิน ไม่เอาแล้วลูกปะ
That's a red and the big one.
ทุ่งทุ่งหญ้า เวลา
Mommy, let me.
เขามาสีดหญ้าให้ สิได้กิน ขี้งัว <laughs> กินชนบทล้วนๆ ฉีดหญ้าเขาก็ใส่รถสีดเด้พี่น้อง รถรถคล้ายๆรถถังน้ำ แค่ฟูค่ะโอเค
Let us wave the car, okay?
Yeah. ยังบ่ฮอดไสแวะ พาเพิ่นแวะหลาย
The car not wait to me, Mom.
อาชีนาซีอยู่ลูก เล็กซี่สิ friendly แรงเห็นผู้ใดสิยกมือว่าให้ ยกมือทักทาย เขาไปเว้านำผู้นั้นผู้นี้มักเว้านำเขา บ่ย้านคนแปลกหน้าเลยพี่น้อง มักคุยคือพ่อข้อยนี่ นี่อั่น เขามีของเล่นคล้ายๆว่ามีบ้าน เด็กน้อยเล่นก็สิมีป้ายว่าระวังว่ามี มีเด็กน้อยเล่นอยู่หม้องหั้นเนาะพี่น้อง ธรรมชาติข้างทาง ช่วงเริ่มหน้าร้อนใหม่ๆดอกไม้สิหลายหลาย
Mommy, no.
พอดีเริ่มมีพายุมามีต้นไม้
Do something what I told.
ลงมา สิเริ่มเริ่มหมดหน้าร้อนแล้วดอกไม้บ่มีแล้วพี่น้องก็สิเป็นฤดูใบไม้ผลิใบไม้ก็สิเหลืองเป็นสีน้ำตาลสีส้มหล่นเตรียมเข้าหน้าหนาวหน้าหนาวก็สิจำศีลกันที่บ้านพี่น้องบ่ค่อยได้ออกมันหนาวแรงแฮ่งเป็นคนขี้หนาวบาดแฮ่งบ่อยากออกข้างนอกเลยบาดหนาวค่ะชมธรรมชาติข้างทางคลิปนี้สิยาวอยู่เดี๋ยวสิตัดเป็นหลายๆคลิปแยกคลิปเนาะพี่น้องเพราะมันยาวอยากให้ชมบรรยากาศนำกันคนขับรถมาเขาก็สิเบิ่งว่าเฮ็ดอิหยังน้อวะถือไม้เซลฟีโทรศัพท์เว้าอยู่ผู้เดียว <laughs> สิว่าสามแม่ลูกนี่เฮ็ดอิหยังถือกล้องส่องนั่นส่องนี่แต่แต่บ่ได้เฮ็ดตอน YouTube แรกๆก็มักถ่ายให้คนอยู่บ้านเบิ่งอยู่ดอกถ่ายลงเฟซพี่น้องว่ามันเป็นแนวใดว่าเราอยู่จั่งใดธรรมชาติวิวงาม Lexi wait mommy Give mommy scooter and walk with mommy บอกเพิ่นให้เอาอั่นสกูตเตอร์มาไว้ย่างจับรถไปนำกันเพราะมันเป็นทางโค้งแล้วสิบ่ให้เพิ่นเล่นพี่น้องว่ามันบ่ปลอดภัยสิให้เพิ่นเล่นสตุอั่นสกูตเตอร์เฉพาะได้แบบว่าเป็นทางตรงซี้เนาะเห็นรถ เห็นรถได้เวลารถมา Lexi please please stop there เห็นรถมาได้